เผยข้อมูล Samsung Member เริ่มอัปเดตเวอร์ชันใหม่ คาดเตรียมปล่อย One UI 7 Beta เร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ทาง Samsung ได้เลื่อนการปล่อย One UI 7 Beta ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะมีบั๊กเยอะมากๆนั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้มีสัญญาณการปล่อยตัวทดสอบใกล้เข้ามาแล้วครับ โดยแอปพลิเคชัน Samsung Member ที่เอาไว้ในการลงทะเบียนการทดสอบ One UI Beta โปรแกรมรุ่นใหม่ๆ ได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 5.0.02.1 ซึ่งสามารถอัปเดตได้ที่ Galaxy Store ในความจุเพียง 46.29 เมกะไบต์ครับ ในการอัปเดตนี้เป็นการเข้ามาแก้ไขให้ตัวแอปใช้งานได้ลื่นไหลมากขึ้น รวมถึงการปรับฟังก์ชันบางอย่าง เพื่อให้ผู้ใช้งาน Galaxy ได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้นด้วยครับ นอกจากนี้ด้วยการเปิดตัว One UI 7 Beta เร็วๆนี้ ผู้ใช้งานก็จำเป็นจะต้องอัปเดตแอป Samsung Member ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้รองรับการใช้งานในซอฟต์แวร์ใหม่ และใช้งานได้อย่างราบรื่นโดยไม่มีปัญหานั่นเองครับ